ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่บีนะคะ จากการที่ตามนักปั่นมาค่ะพี่บีเขาก็มีสโลแกนข้างหลังเป้เนาะหนักที่เราเบาที่โลกอ่ะ
ค่ะ
ในคำนี้ค่ะนิยามของพี่บีคืออะไรคะ
ก็ตามนั้นเลยเนาะหนักที่เราเบาที่โลกก็คือ ถ้าเรายอมที่จะทำอะไรอาจจะมากขึ้นอีกสักนิดนึง แบบ เราก็น่าจะมีส่วนช่วยให้ภาระที่มันจะไปตกแก่โลกหรือตกแก่คนอื่นเนี่ย ลดลง เช่น เราอาจจะแยกขยะแล้วกันเนาะมันชัดหน่อยก็คือแทนที่จะโยนทิ้งเราก็ แยกหรือว่าคัดแยกออกอะไรเงี้ยให้มันไปถูกที่ถูกทาง มันก็หนักเนาะเพราะว่าจากเดิมที่เราอาจจะทิ้งไปเลยทั้งถุงง่ายปล่อยทีเดียวแต่ว่า แต่ทีละชิ้นเพื่อที่จะดูว่าอะไรมันจะไปส่งต่อตรงไหนมันก็จะช่วยให้โลกเราอะ เบาขึ้นได้ค่ะ ซึ่งในทีมจักรยานเนี่ยก็จะมีคันสุดท้าย เป็นจักรยานที่ แยกขยะใช่ น่ารักมากแบบมันเขาปิดท้ายเลยแบบเป็นคันปั่นที่ปั่นด้วยรถพ่วงด้วยไม่ใช่เขาเบานะเพราะว่า คันคือคันทุกคนน่ะหนักหมดแต่ว่าคันสุดท้ายคือจะมีจักรยานที่พ่วง3 ล้อ เขาก็แบบ
ขยะ
ปั่นตามใช่ค่ะ
ก็คือในทีมทุกคน พร้อมใจกันแยกขยะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาอยู่ที่คันข้างหลังนี่แหละนะ
ใช่ <laughs> ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ